ลิปนี้ครับพาอัปเดต Altis เข้าใหม่ที่ฝ่ายเซอร์วิสครับ มีราคาถูกปี 19 โฉม new แบบนี้ 19 ปลายปีนะ ราคาแค่ 449 ครับ ผ่อนอยู่ 7,500 7,600 เอง หรือจะเป็นไฮบริดไฮครับ มีสีขาวมุก 2 คันนะแล้วก็จะมีไฮบริดมิดเพิ่งเข้ามาใหม่เลยปี 20 ไมล์ 90,000 รวมถึงนะครับ จะมีพวก 1.6 รุ่น G ครับโฉมยอดนิยมนะ สีขาวสีบรอนซ์ไมล์ประมาณ 8 9 หมื่นผ่อนแค่ประมาณ 8,000 ต้นๆเอง ปี 19 ปี 20 มีครบ ใครสนใจ Altis ครับ Corolla Cross รวมถึง Camry เข้ามาใหม่ 3 คัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูให้ครบ ใครสนใจอัปเดตรถเข้าใหม่กันที่เพชรยนต์วันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 รวมถึงแคมรี่มือ 2 ครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมอยู่ที่ฝ่ายเซอร์วิสบริษัทเพชรยนต์นะสาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพใครสนใจรถมือ 2 สักคันมาได้เลยนะมีรถมือ 2 ครับที่เพชรยนต์มากกว่า 400 คัน และทุกคันครับคัดรถสวยเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้นะทุกคันครับเดี๋ยวมีแจ้งตรวจรถให้ 215 จุดโดยบริษัทชิคครับตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้คุณนะ 215 จุดมี body ภายนอกครับห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะออกเป็นไฟล์ PDF ให้คุณเลยนะครับคุณสามารถเช็คได้หมดนะว่า 215 จุดเนี่ยมันมีจุดไหนนะที่มันแบบไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับแล้วก็มีการประเมินเกรดครับโดยบริษัทชิคหรือ Apple Auction 2 บริษัทนี้เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นและเยอรมันนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะเราคัดรถสวยเกรด A ให้คุณแล้วรถมือ2 1คันครับใช้อีก 10 ปี 15 ปีขึ้นไปอยู่แล้วไม่ได้ใช้ 2 เดือนหรือ 2 ปีนะดังนั้นคุณเลือกดีเลือกที่ไว้วางใจได้สบายใจได้ครับเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างรถสวยเกรด A เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับมีบางคันก็ปรับสภาพแล้วนะรอแบบเก็บงานเล็กๆน้อยๆอยู่เก็บงานเบาะเก็บงานพวงมาลัยบ้างนะครับหรือเข้ามาใหม่ดิบๆแบบนี้ยังไม่ล้างก็มีนะทะเบียน 5370 ครับเดี๋ยวไปคันแรกกันก่อนที่คันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนไปคันแรกแจ้งเรื่องดอกเบี้ยก่อนช่วงนี้ดอกเบี้ยค่อนข้างดีนะเริ่มต้นครับ4ปี 2.59 ขอปี 20 ขึ้นไป 2.59 นะครับถ้า 5 ปี 2.99 6 ปี 3.99 7 ปี 4.49 ถึง 4.79 นะขอเป็นเครดิต A สกอร์ B สกอร์ A สกอร์ B นะครับหรือถ้าไปธนาชาติสกอร์ C ได้ rate พิเศษครับฟรีดาวน์ได้ทุกคัน rate ที่ผมพูดไปจะเป็น rate ฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษมาเริ่มต้นที่คันแรกครับ 5370 ครับ New Altis ครับ 1.6 ขออภัยคันนี้ 1.8 Hybrid Mid ไมล์ 90,000 เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆครับยังไม่ล้างนะยังไม่ล้างนะครับเผื่อใครสนใจนะ 1.8 Hybrid ตัวมิดครับเข้ามาใหม่ดิบๆเดิมๆรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์สภาพกริปครับคันนี้ไมล์แค่ 90,000 ปี 2020 ราคาดีนะรู้สึกว่าจะประมาณ 539,000 นะ539 ครับคุณผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,000 9,100อะไรประมาณนี้นะครับผ่อนเบาๆนะเดี๋ยวผมขึ้นนะครับ rate ราคา rate การผ่อนให้ด้านบนนะไมล์ 96,000ครับ559ขออภัยนะคันนี้559นะครับ รถสวยน่าใช้นะเผื่อใครสนใจครับคุณมาจัดได้เลยนะ ทะเบียน5370ครับ 1.8 ไฮบริดมิดปี 20 ไมล์ 95,559,000 559ผ่อนประมาณ 9,100 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,100 9,200 ไม่เกินนี้ไฟหน้าได้เป็นแบบ LED projector ครับนะหลอดไฟสีขาวๆนะครับส่องสว่างระยะไกลมี daylight ให้แล้วนะครับโลโก้ตรงกลางครับโตโยต้าแล้วก็มีขีดฟ้าแบบนี้คือไฮบริดแน่นอนสันเลี่ยมโครงฝากระโปรงสวยๆครับนี่คือแลกรับเข้ามาใหม่นะรถสวยแลกรับเข้าใหม่ครับกระจกข้างตรงนี้ปรับไฟฟ้าแล้วสันเลี่ยมโคมสวยๆเลยนะได้แม็ก16ครับประหยัดน้ำมันครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับไฟท้าย LED light guide เซ็นเซอร์หลังมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้คุณครบแล้วพวกนี้เกรด A ครับคุณดูดินี่คือเข้าใหม่ยังไม่ล้างอ่ะได้สภาพเนี่ยนะครับไม่ต้องเอามาแบบว่าเก็บงานแก้อะไรเยอะเนาะนะครับแต่รับประกันครับไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนพวงมาลัย multifunction ครับไมล์แท้ไมล์เดิมเรือนไมล์ใหญ่ๆนะไมล์แค่ 96,000นะไมล์แค่ 96,000ครับเบรกมือปรับไฟฟ้าครับมีโหมด EV นะ Drive Mode ต่างๆปรับได้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอล auto ใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยเบาะหลังพับได้ด้วยนะครับแอร์หลังมี TNGA โฉมแรกครับคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงแค่อยู่ 9,000 กว่าบาทนะ 9,100 9,200 ไม่เกินนี้ใครสนใจคันแรกคันนี้จัดได้จัดนะรถสวยน่าใช้มาดูคันที่2ครับทะเบียน 6096 ครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพโคตรดีครับปี 19 1.8 รุ่นมิด มีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับนะแล้วก็ในเรื่องของเบาะอ่ะมันจะเป็นเหมือน bucket seat นะเหมือนเบาะกับ Altis GR Sport ครับเบาะมันจะเป็นคนละทรงกับ Altis รุ่นอื่นหรือ คันเนี้ยเบาะมันทรงสปอร์ตมี bucket seat ให้แล้วนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสนุ่มๆครับหนังมันจะหนาหน่อยนะได้ความทนครับไฟตัดหมอกมีไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วมี daylight ครับ CHR ครับ 1.8 มิตรไมล์ 60,000 เองปี 19 ราคาโคตรดีแล้วคุณ 489,000 ถูกไหม489 ไมล์ 60,000 ครับได้สีออกบลอนด์เทานะเป็น minor change แล้วรู้ได้ไงว่าเป็น minor change คุณดูล้อเขาถ้าล้อนะได้เป็นลายนี้ครับจะเป็นตัว minor change ครับเริ่มตั้งแต่ปี 19 นะถ้าคุณซื้อปี 18 ยังเป็นล้อแบบอัลลอยแบบเนี้ยอ่ะล้อมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นปี 18 นะครับอันนี้ minor change แล้วเซ็นเซอร์หน้ามีเซ็นเซอร์หลังมีครับรถสวยน่าใช้อเนกประสงค์ครับเบาะหลังพับได้มันเป็นทรงแบบแฮชแบ็กเนาะเหมือนโครงสร้างมันอัลติสเลยอะแต่มันยกสูงนะครับแล้วก็ เบาะหลังพับได้นะเป็นแบบทรง 5 ประตูครับเผื่อใครสนใจแฮชแบ็กที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาจากยาริสนะมาจัดคันนี้ได้เลยเครื่อง 1,800 ครับวิ่งไกลวิ่งใกล้สบายๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ผ่อนแค่ประมาณ 8,300 เองอะถูกนะ489 ปี 19 ครับนะ CHR Minor Change แล้วรถสวยน่าใช้จัดได้จัดนะสำหรับคันนี้ครับมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปครับคันต่อไปขอ move ไปเป็น Camry บ้างนะครับ Camry 2 คันนี้เป็น 2.5 ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนคันนี้ทะเบียน 8093 ครับ 2.5G นะ 2.5 เนี่ยดีกว่า 2.0 ครับ 1 เลยเกียร์ 8 สปีดนะมีซันรูฟแล้วเป็นตัวท็อปเบนซินในยุคสมัยปี 19 ครับนะไฟหน้าก็เป็น LED โปรเจคเตอร์นะรถสวยน่าใช้ครับ มี Paddle Shift มี cruise control เหมาะเลยครับกับผู้บริหารที่เน้นขับเองนะ ขับสนุกกว่าครับ 1 เกียร์ 8 สปีด 2 มี Paddle Shift มี cruise control ให้คุณครบหมดแล้ว ภายในอย่างสวยเลยคุณดูนะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วกล้องถอยจอ touch screen มีนะครับแล้วก็ตัว 2.5 จะมีโหมดแบบนี้ นี่ Eco Normal Sport นะครับ แล้วก็เป็นเบรกโฮแล้วนะ Paddle Shift cruise control มีให้ครบครับซันรูฟมีให้แบบนี้นี่ให้ดูข้างบนซันรูฟเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ คันนี้ 799 เอง ฟรีดาวน์ผ่อน 13,400 ครับ รถสวยน่าใช้นะ เข้ามาใหม่ไม่นาน เผื่อใครรอนะ ตัว 2.5 นะครับ ที่มันเป็นแบบท็อปสุดเบนซินนะครับ มาจัดได้เลย ตอนนี้ผมมีสีน้ำตาล สีดำ สีบลอนด์คันนี้ไมล์120,000แต่มีสีดำไมล์น้อยๆนะ ไมล์80,000ก็มีนะครับ สนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 มาดูคันนี้ครับ ปี 21 ปลายปี จด 22 นะ 2.5 สปอร์ตแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจาก 2.0G อ่ะในปี 19-20 ครับ ปี 21 ปลายปีนะ จะเป็น 2.5 สปอร์ตแทนนะครับ ป้ายแดงออกมา 1,475,000 ครับ ตอนนี้ 899 เองอะนะครับ 899 เองนะครับ ได้เครื่อง 2,500 แล้วครับ ไมล์แค่ 100,000 กับอีก 1,000 ครับ 899 ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 15,000นะกุญแจ keyless เรียบร้อยครับ มี cruise control เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า push start เรียบร้อย จอสังเกตครับ จอจะใหม่นะ เป็นจอรูปแบบใหม่ครับ อันนี้ minor change แล้วมันเชิดขึ้นหน่อย ใหญ่ขึ้นนะครับ รถสวยน่าใช้ครับ มีเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย กล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับ ข้างหน้าดูเป็นทรงสปอร์ตขึ้นนะ กระจังหน้ามันแคบลงนะ ดูเท่ขึ้น ดูดุดันขึ้น ข้างหลังเหมือนกัน มีม่านข้าง มีม่านหลังนะครับ แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมี เผื่อใครอยากได้ครับ 2.5 สปอร์ต ปีใหม่ๆ น้ำไมล์กำลังดีไม่เยอะไปไม่น้อยไป 101,000 นะ คันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนแค่ 15,000 เองนะครับ ใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะ มาเบนซินล้วนแบบนี้ได้ครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065 951 3374 ไลน์ครับ @pek152 มาดูครับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเข้ามาเมื่อวานนี้ 2.0G ครับ ปี 19 นะ คันนี้ไมล์120,000ครับ ปี 19 สีน้ำตาลนะถ้าเป็นสเปคเขาก็เทากาไฟนะ สีเทากาไฟครับคุณดู สวยเลยนะ มันจะจับคู่กับเฉดภายในที่เป็นสีเบจครับ นี่สีเบจแบบนี้นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเขาถอดเบาะคนขับไปหนุนอยู่นะภายในจะเป็นสีเบจครับ ภายนอกสีน้ำตาลนะ สวยเลยนะครับ spec sheet เขียนว่าเทานะ แต่ผมมองยังไงก็น้ำตาลนะครับ ภายในครับหรูหราน่าใช้คุณดูดินะเบาะด้านข้างคนขับ แทบไม่มีคนนั่ง นะแต่เบาะคนขับมันก็ต้องแบบทรุดบ้างเนาะเพราะว่ามันไมล์120,000ครับแต่เราเก็บงานให้นะไม่ได้ขายสภาพเดิมนะปรับสภาพให้มันสวยพร้อมใช้ครับตรงนี้ครับสีครีมตัดกับลายไม้ Kevlar แบบนี้อย่างเท่เลยคุณ นะ 2.0G ครับราคาแค่ 719,000 เองอะผ่อน 12,000 นิดๆฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นิดๆนะครับได้สีเทากาไฟหรือสีน้ำตาลแบบนี้ไมล์120,000ครับป้ายแดงออกมา 1,440,000 รถใช้งาน5ปีหายไปเกินครึ่งอะนะคันนี้หายไปเกินครึ่งเลยนะครับราคาเหลือแค่719ผ่อน 12,000 นิดๆนะครับใครสนใจครับสีน้ำตาล 2.0G ไม่เยอะไปไม่น้อยไป 120,000 120,000 ก็เฉลี่ยใช้งานปีละ 20,000 ปีละ 20,000 ก็เดือนละ 1,800 เดือนละ 1,800 ก็วันละ60โลครับเหมือนเราขับไปทำงานเนาะ ครั้งละสัก20โลอะไรเงี้ยไปกลับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีขับบ้างนะ 3-40 โลเงี้ยก็ประมาณนี้แหละมันคือการใช้งานจริงครับไม่ได้จอดนานไม่ได้ขับเยอะไปนะครับเป็นการใช้งานปกติเหมือนที่เราใช้กันขับไปรถไปทำงานนี่แหละครับนะครับรถสวยน่าใช้ครับ ราคาหายไปเกินครึ่งนะครับ719เองไมล์120,000ครับได้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับจับคู่กับเบาะภายในเบจสนใจคันนี้มาจัดได้เลยนะมาคันเดียวแล้วก็ต้องบอกว่าสีน้ำตาล 20G อ่ะมาแล้วมักจะไปไวผมบอกเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็มาเดือนละคันนะก็ไปหมดแล้วนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับ 065-951-3374 ครับ Line @PEK152 มาดูอีกหนึ่งคันครับ 1.8 ตัว G ทะเบียน 9708 ครับคันนี้ไมล์ 101,000 นะรถบ้านมือเดียวครับ ไมล์ 101,000 ปี 14 ครับ 1.8G นะ339,000 นะ339ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,000 ไปปลายนะ 5,800 5,900 นะครับสนใจมาจัดได้นะสีขาวนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเบาะดำคอนโซลดำครับนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูนี่ไหมมี 1.6G ครับราคาประหยัดที่มันเป็นโฉม new แล้วนะ ราคาเริ่มต้นแค่449นะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพให้พร้อมใช้ไมล์แสนกลางๆนะเราก็จะมีในส่วนของอย่างคันนี้ 6171 นะคันนี้มีตัวใหม่มาแทนแล้วคันเนี้ยติดจองลูกค้าไป ปี 20 ปลายปีจด 21 ครับไมล์ 92,000 ราคา 519 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,800 แต่ผมมีเข้ามาใหม่ครับสภาพกริป แอบกระซิบว่ากริปกว่าคันนี้อีกนะครับคันนั้นเนี่ยไมล์ 93,000 ปี 20 เหมือนกันเบาะดำคอนโซลดำเหมือนกันแต่ราคาแค่ 499 ไมล์ก็เยอะกว่าพันโลอ่ะคันนี้ไมล์ 92,000 คันนั้นไมล์ 93,000 ครับแต่ถูกไป 20,000 นะถ้าถามผมนะไปเอาคันนั้นนะครับคุ้มกว่าแน่นอน นะใครสนใจก็เนี่ยเพิ่งเข้ามาวันสองวันเนี่ยนะครับใครสนใจไปจัดคันนั้นนะเบาะดำคอนโซลดำแบบนี้ครับแล้วคุณได้สีขาวนะฟรีดาวครับจะผ่อนแค่ประมาณ 8,500 เองคันนี้ผ่อน 8,800 นะครับไมล์ห่างกันพันโลคันนั้นไมล์เยอะแค่ 1,000 โลนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้ นะขึ้นรูปให้ตรงกลางนี้ นะคันนั้นคุ้มกว่าแน่นอนครับนะแล้วก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อ2วันที่แล้ววัน2วันที่แล้วประมาณนี้นะครับใครสนใจมาจัดได้นะครับ065-951-3374 ครับ Line @PEK152 ครับเพชรยนต์เราคัดรถสวยเนาะ Altis ครับ Camry ครับมีเพียบไปเลยนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะมาดูคันต่อไปครับปี 20 Camry 2.0G ทะเบียน 7449 คันนี้ ไมล์ประมาณ120,000ปี 20 ครับ ปี 20 2.0G 749,000 น้ำไมล์เท่าคันสีน้ำตาลเลย แต่สีน้ำตาลเนี่ยถูกกว่า 30,000 บาท คันนี้มันใหม่กว่าไง มันปี 20 นะครับ สีดำใครสนใจก็มาจัดได้ แต่คันนี้จะจับคู่เฉดสีภายในที่เป็นเบาะดำคอนโซลดำนะ แต่ตะกี้มันก็จะเป็นเบาะครีมนะครับ สนใจก็มาจัดได้นะแคมรี่มีเยอะครับ นะ คันนี้ปี 21 ไมล์100,000นะไมล์ประมาณ100,000นะครับ ปี 21 4181 นะ Corolla Cross ครับ คันนี้ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณมันราคามัน619เองอะนะฟรีดาวน์ก็จะผ่อนประมาณสัก 10,000 กับอีก 400 บาท นะ 1.8 สปอร์ตครับ ปี 21 ไมล์แสนเดียวนะครับใครสนใจก็มาจัดได้นะ Cross ที่มันเป็นเบนซินล้วนนะผมมีอยู่ประมาณ 3 คันนะครับร้านนี้ก็ Cross Hybrid Premium Safety ครับท็อปสุดของรุ่น ตัวท็อปแบบนี้ราคาที่ผมมีเริ่มต้น 759 เองอะปี 20 ถึง 22 เดี๋ยวมี Hybrid Premium GR Sport เข้ามาด้วย ราคา 889 นะ ปีประมาณ 23 24 นะครับ ใครสนใจ Corolla Cross ก็ทักมาได้ทยอยเข้ามาครับ มันขายดีนะ เดือนหนึ่งผมขายอยู่ประมาณ 7-8 คันนะ Corolla Cross จากทั้งหมดทั้งบริษัทมันก็ประมาณ 160ถึง180 นะ Altis เบอร์หนึ่งแน่นอน เดือนละ 40 คันนะครับ Camry ก็ 20-30 คัน ใครสนใจก็สามารถทักมาได้ เอา 2 คันนี้ครับ น่าใช้ทั้งคู่ มาที่คันแรกคันนี้ครับ ทะเบียน 7024 นะคันนี้เป็นโฉม new ครับ ปี 19 ปลายปีครับ ทะเบียน 7024 ไมล์170,000นะ แต่ราคาดีไง ราคา 449 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,600 ถูกไหม คุณได้อัลติสโฉม new TNGA โฉมแรกครับ แอร์หลังมีแล้ว ช่วงล่างปีกนกคู่แล้วนะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้เลยนะครับ แล้วก็ น่าใช้อ่ะนะเบาะเป็น bucket seat ครับ ผิวสัมผัสนุ่มๆ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 เองสำหรับคันนี้นะครับ ใครอยากได้ New Altis ครับ ราคาถูกๆนะ 449,000 คุณมาจัดคันนี้ได้เลย ไม่ผิดหวังครับ ราคาคุ้มค่าน่าใช้นะมาดูคันต่อไปคันนี้เป็น Hybrid High ครับท็อปสุดของรุ่นนะครับไฮบริดเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัว Mid ครับ ตัว High ก็มี ผมว่าตัว High น่าใช้กว่านะ คันนี้ไมล์มันก็ไม่ได้เยอะ ไมล์มันแค่100,000ปี 19 ครับ ราคา 589,000 นะฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท 9,800 ประมาณนี้นะครับ 9,800 9,700 นะท็อปสุดมีอะไรบ้างหนึ่งเลยไฟหน้า LED projector ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะถ้าเป็นตัว Mid อ่ะมันยังต้องมันไม่ได้ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะ อันนี้มันจะปรับออโต้เลย มีไฟตัดหมอก LED ครับล้อแม็กคุณดูดิลาย 17 ภายในเบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าแล้ว ถ้าเป็น Mid มีแค่คนขับนะ อันนี้มีระบบแจ้งเตือนนะครับ ระบบความปลอดภัยที่มันเหนือมาตรฐานขึ้นมา แจ้งเตือนชนหน้าครับ แจ้งเตือนออกนอกเลน มี blind spot monitor นะ BSM นะครับ ที่เป็นไฟเตือนด้านข้างกระจกเนาะ แล้วก็มีเสียงเตือนข้างในด้วย มี Navi ครับ เป็นรุ่นเดียวเลยของ Altis Hybrid ที่มี Navi ให้แล้ว ระบบนำทางครับ เชื่อมต่อ T-Connect ของ Toyota ได้เลยนะ แล้วก็เบาะหลังก็พับได้เหมือนกันนะครับ มีม่านหลังลืมนะครับ ตัว Hybrid High เนี่ยมีม่านหลังด้วยนะครับใครก็เน้นมีคนนั่งหลังก็สบายขึ้นนะครับแดดแรงๆก็ดึงมาบังได้นะครับท็อปสุดครับประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตรใครสนใจคันนี้ครับป้ายแดงมา1.1 ล้านนะตอนนี้เหลือ 589,000 ครับปี 19 ปลายปีครับสีขาวมุกนะสีขาวมุกก็ออกใหม่ก็เพิ่มอีก10,000 กว่าบาท นะท็อปสุดครับสนใจคันนี้มาจัดได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,700 9,800 ประมาณเนี้ยนะวันนี้พาพี่ๆรับชมกันเยอะเลยนะหลายคันเลยนะครับแต่ก็ยังมีอีกนะมีโซนพร้อมใช้อีกอันนี้คือฝ่าย service ครับฝ่าย service คือรถเพิ่งเข้าใหม่ครับกับรถที่กำลังเก็บงานปรับสภาพอยู่ใครสนใจรถมือสองสักคันครับมาจัดได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเบคผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 ครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยสนใจรุ่นไหนคันไหนมาจัดได้เลยวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ